ผมคิดว่าตลาดเองจะไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนไกลมาก ถามว่าจริงๆแล้วรอบนี้เราจะเริ่มเห็นความชัดอย่างหนึ่งว่าในฝั่งของโอกาสขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมัน 80-90% แล้วว่าน่าจะขึ้น 0.25 แหละ แล้วเพียงแต่ว่าขึ้นแล้วเนี่ยจะตรึงดอกเบี้ยหรือเปล่า ทีนี้ขึ้นแล้วตรึงหรือเปล่าผมคิดว่าก็น่าจะเห็นการตรึงดอกเบี้ยไปสักระยะคำถามก็คือตรึงดอกเบี้ยไประยะหนึ่งเนี่ยมันจะดีกับพวกของทางด้านตลาดหุ้นหรือเปล่า เราก็ต้องไปดูว่าในอดีตที่ผ่านมาหลายๆ cycle เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เราก็จะพบว่าจริงๆแล้วอดีตที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ดอกเบี้ยของ US มันตรึงเนี่ยหุ้นไทยมักจะ sideway up นะครับอย่างเช่นตอนปี 2007 2008 2019 แถวนั้นเนี่ยนะครับก็มีน่าจะมีจุดที่เราเคลื่อนไหวได้ดี แต่อยากให้ดูตามมาครับว่าเอ๊ะหลังจากดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยดอกเบี้ยเริ่มลงกลายเป็นว่าตอนดอกเบี้ยลงเนี่ยเราไม่ค่อยดีครับเพราะเราจะเห็นนะว่าจริงๆแล้วอ่ะดอกเบี้ยตอนขาที่มันเริ่มลงเนี่ยมันมักจะไปเจอช่วงที่จำใจลง คือตรึงดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยมาปุ๊บจริงๆแล้วมันมีผลกระทบทางลบต่อเศรษฐกิจแล้วแต่ยังไม่แสดงออกเหมือนกับเริ่มเป็นแผลแล้วมีหนองพอตอนช่วงที่ดอกเบี้ยตึงนะครับเราอาจจะรู้สึกโอเคขึ้นแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีธุรกิจที่ไม่ได้ไปไม่ไหวพอมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บเฮ้ยไม่ไหวแล้วหนองแตกดอกเบี้ยต้องจำใจลงแล้วอันนั้นก็จะกลายเป็นเกิดภาวะถดถอยหรือว่า recession นะดังนั้นเราจะเห็นว่าไอ้ภาวะที่ดอกเบี้ยตรึงตัวก่อนที่มันจะลงส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นแล้วมัน relax ก็จริงแต่มักจะเป็นภาวะ relax ที่เรียกว่าเราต้องเตรียมตัวระวังตัวว่ามันมักจะมีบันจี้จัมป์ตามมานะดังนั้นไม่ใช่แปลว่าเรารู้สึกว่าปีนขึ้นหอไปแล้วรู้สึกมันบรรยากาศดีนะสวยแต่ต้องรู้ด้วยว่าเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะผลักเราลงจากหอไปเล่นบันจี้จัมป์นะเพราะฉะนั้นในภาพแบบนี้ครับเราก็เลยมองว่าอยากให้นักลงทุนเองมองตลาดในแบบที่เรียกว่ายังมองดีนะครับในต้องบอกว่าในช่วงเดือน2เดือนข้างหน้าตรงนี้จากผลของการเลือกตั้งจาก honeymoon period จากเรื่องของการที่ดอกเบี้ยเฟดเองน่าจะเริ่มตึงตัวแล้วทำให้มันมี relax ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นภาวะที่บวกอยู่แต่เป็นภาวะบวกที่อยากจะให้รู้ตัวครับแล้วก็ระวังตัวไว้ว่าหลังจากภาวะบวกช่วงนี้ไปแล้วเนี่ยจะต้องระมัดระวังกับตลาดให้เพิ่มมากขึ้น